สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เอาเมนู ปลาหมึกผัดพริกเผามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะคะนี่ค่ะ เพิ่มเติมเสริมด้วย หน่อไม้นิดๆหน่อยๆเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มพูน ให้จานนี้ได้จานใหญ่ ขึ้นไปอีกนะคะไปชมกันเลยค่ะ นี่จ้าทุกคนวันนี้เราก็มาทำนี่นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกผัดพริกเผานะคะนี่ก็เป็นพริกเผาสำเร็จรูปนะคะนี่ แล้วก็มีพริกต้นหอมแล้วปุ้ยก็จะใส่เสริมอันนี้ก็เป็น หน่อไม้นะคะที่ต้มแล้วแล้วก็มีโหระพาค่ะ แล้วก็มีน้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนทำเลยนะคะเราก็ใส่ น้ำพริกเผาลงไปเลยเนาะ น้ำพริกเผาเขาก็จะมีความเค็มหวานนิดๆอยู่แล้วนะคะเราก็ ต้องชิมรสชาติก่อนที่จะปรุงนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่ นี่ค่ะ ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะรอให้ปลาหมึกสุกแล้วเราก็ มาปรุงรสชาติชิมรสชาติกันนะคะ เดี๋ยวรอให้ปลาหมึกสุกก่อนค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวปุ้ยขอชิมรสชาติก่อนที่จะปรุงรสชาติอย่างอื่นนะคะ อันนี้ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ปุ้ยจะเหยาะน้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตัดหวานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ หน่อไม้สุกอีกสักนิดเราก็มาปรุงอย่างอื่นค่ะมามาใส่อย่างอื่นลงไปอีกนะคะ วันนี้ง่ายๆง่ายๆอีกแล้วสำหรับปุยนะคะเพราะว่าน้ำพริกเผาเราก็เป็นน้ำพริกเผาสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติ โอเคแล้วค่ะ ปุยก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่พริกที่เราหั่นลงไปแล้วก็ใส่ ต้นหอมนะคะ บ้านนี้ก็ อาจจะใส่แต่ต้นหอมเห็น ต้นหอมหาง่ายสุดค่ะเพื่อนๆง่ายสุดเลย เสร็จแล้วเราก็จะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วย โหระพานะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ ปลาหมึกผัดพริกเผาของ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อม เสิร์ฟค่ะตักข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะนี่ค่ะ ใครยังไม่มีเมนูก็เอาเมนูนี้ ไปทำได้นะคะปลาหมึกผัดพริกเผาค่ะทุกคนค่ะ สำหรับ วันนี้ก็เอาปลาหมึกผัดพริกเผามาให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนปลาหมึกผัดพริกเผาของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะใครมีข้าวสวยก็ตักรอกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน